สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้มาฮอดแล้วนะครับมื้อนี้มาฮอดงานเร็วแหน่จักหน่อยนะครับ ตอนนี้สี่โมงกว่าๆนะครับ อยู่ที่ สี่แยกไฟแดงนะครับ ตลาดนัดสี่แยกไฟแดงกรอกสมบูรณ์ครับ อยู่ อำเภอศรีมหาโพธิ์จังหวัดปราจีนบุรีนะครับ ตอนนี้ทีม เวทีนะครับ ทีมฉากทีมเครื่องเสียง ทุกแผนกนะครับกำลังทยอยติดตั้งนะครับ ทั้งเวทีทั้งเครื่องเสียงทั้งป้ายทั้งฉากนะครับ มื้อนี้มี เป็นลานตลาดนัดแล้วก็มีตลาดนัดมาลงพร้อมนะครับ ของกินของขายหลายนะครับ หลายแฮงนะครับ สถานที่จัดงานวันนี้คือกว้างมากนะครับ กว้างเป็นลานกว้างนะครับ ทุกแผนกเตรียมพร้อม มื้อนี้ทีม สี่สหายพ่อบุญหลงครับปลาดุกกุย ว่าสิพากันไปหาห้องพักนะครับ วันนี้อยู่แถวนี้ห้องพักมันมีแค่สองจุด เต็มเบิดนะครับเทิง มาฮอดนี่ก็ ค่ำจักหน่อยครับก็สี่โมงแล้วนะครับ ฮอดนี่ก็สี่โมงแล้วก็เลยว่า เรามา จอดรถนอนอยู่หน้างานเอานะครับ ซั้นมันเมื่อยอีหลีก็ไปนอนพู้นล่ะตอน เวลาพักจากแสดงก็งีบงีบเอา มื้ออื่นจั่งค่อย หาหม้องพักอยู่ที่ อ่า สระแก้วเลยนะครับ งานมื้ออื่นจากตรงนี้ก็ประมาณห้าสิบกว่าโลบ่ไกลนะครับ ก็อดเอานะครับ ถ้า สิไปหาที่พักที่มันไกลออกไปอีกมันก็สิ ลำบากเมื่อยเจ้าของสิ สั่วสิหาได้ก็สิบ่พอสิได้นอนนะครับ งานมื้อนี้ ด้านหน้ายังบ่ทันได้ อ่า มีรายละเอียดของงานนะครับ ว่ามื้อนี้เป็นงาน งานบัตรหรือจั่งใดนะครับ อ๋อ ชมคอนเสิร์ตการกุศลนะครับ ก็งานเก็บบัตรนะครับ แต่บ่รู้ว่าจะราคาเท่าใดนะครับ ผมว่าสิย่างมาเข้าห้องน้ำครับพี่น้อง ทีมแดนเซอร์ท่านเพิ่นนั่งท่าอาบน้ำต่อคิวยาวเลย คือสิบ่ได้เข้าดอกนะครับ เพิ่นว่าปั๊มน้ำมันแถวนี้ก็บ่น่าสิมี อดเอานะครับ อดเอา เพราะว่าปวดเบา ปวดเบาอดได้นะครับ นี่ครับสี่แยกไฟแดงอยู่ติดสี่แยกไฟแดงอีหลีเลยครับ เป็นลานตลาดนัดลานกว้างมากนะครับ แต่ว่าตลาดนัดอยู่แถวนี้เพิ่นก็แอบ แอบตั้งซ่าอยู่ครับ ปกติถ้าเป็นทางแถวบ้านผมนะครับ แถวอุดรนี่บ่ายสองนี่คือเริ่มมีมีร้านเริ่มขายแล้วนะครับ แต่ตอนนี้นี่ อยู่นี่เพิ่น เกือบจะห้าโมงแล้วนะครับ เกือบจะห้าโมงแล้ว บางร้านเพิ่นยังทันได้วางของอยู่เลยครับ ซึ่งสิมากางมาตั้งนะครับ หรือเขาเจ้าอาจสิมาขายของเพื่อคอนเสิร์ตมื้อแลงเลยนะครับ ก็เลยอาจจะกางสาดหรือจั่งใด นี่นะครับ สี่แยกไฟแดงตรงนี้เลยนะครับ สี่แยกไฟแดงตรอกสมบูรณ์ครับ ตำบลกอกสมบูรณ์ อำเภอศรีมหาโพธิ์ จังหวัดปราจีนบุรีครับ ติดถนนใหญ่เลยนะครับ พื้นที่แสดงกว้างมาก แต่ว่ามือหม่องจอดรถนี่หาเอาครับ นำไหล่ทางนี่แหละครับ เพราะว่าพื้นที่ลานตลาด ลานตลาดนัดตรงนี้ก็คือเป็นพื้นที่ขายของนะครับ กับพื้นที่ลานแสดงแล้วเรียบร้อย ส่วนหม่องจอดรถคนมาเบิ่งหาเอาครับ โอ้ ของขายเยอะมากนะครับ ของกินของขายหลายแฮงครับ แต่ว่าสิมีเงินซื้อบ่เท่านั้นล่ะครับ เมื่อคืนนี่พากันนั่งอยู่ในเต็นท์ เพิ่นบ่ส่วงเพิ่นอยากนอน เลยคิดอยากตำบักหุ่ง เจ๊จูไปซื้อตำบักหุ่งมาให้กินบ่แซ่บบ่แซ่บครับ <laughs> ผมขออนุญาตเว้าตรงๆเลยมันบ่แซ่บแรงครับ กินได้สองคำโอ้ยพี่ ผมบ่เสียดายดอกเรื่องเงินเลย มันบ่ได้อีหลี มันบ่เข้าเครื่องอิหยังกันเลย แต่มื้อนี้คือสิบ่กินแล้วล่ะครับ หาแนวอื่นกินดีกว่านะครับ เดี๋ยวพาทัวร์เบิ่งนะครับมื้อนี้มีของขายหยังแหน่ ตลาดนัดของเยอะครับ สวัสดีครับ โชคดีว่าตลาดนัดเพิ่นบ่เปิดเพลงครับ เลยถ่ายคลิปได้ โอ้ คือสิอุดมสมบูรณ์แท้น้ออาหารการกินมื้อนี้ มียำด้วยครับ โอ้ มีร้านยำ อ๋อ อยู่พี้ทางเข้า โอ้ย ผมละว่าอยู่ นี่นะครับ เหมือนเดิมครับ บัตรร้อยหกสิบ ผู้ใหญ่ร้อยหกสิบ เด็กแปดสิบนะครับ นี่เลยนะครับ เอ้า พอดีไปไปบ่ได้ตอนนี้ พ่อค้าแม่ค้าเพิ่นลงของอยู่นะครับ ตอนนี้ทีมคอนวอยเพิ่นกำลัง เร่งเต็มที่นะครับสำหรับการติดตั้งเวทีในค่ำคืนนี้นะครับ ผู้ใดอยู่ไกลอยู่ไกลก็มาให้กำลังใจทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงได้เด้อครับ อืมพระเจ้าก็มาได้อยู่นะครับผมก็ต้องไปได้เพราะว่าผม ผมตัวเล็กนะครับ พระเจ้ายังย่างมาได้ผมก็ต้องไปได้ เอาผมว่าสิไปเพิ่นมาเปิดประตูลัดก่อน นี่ของดองครับนี่ครับ สำหรับผู้ใดที่ ระบบขับถ่ายบ่ดีสามารถกินได้แต่ส่วนผมแค่เหลียวเห็นก็มาแล้วครับ บ่สามารถที่จะกินของดอง หรือของเปรี้ยวๆในงานได้เลยนะครับ อันตรายนะครับสำหรับผม เอาสำหรับคลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้ครับนี่แหละครับบรรยากาศนะครับของอ่าหน้างานมื้อนี้นะครับอยู่ที่กรอกสมบูรณ์นะครับศรีมหาโพธิ์ปราจีนบุรีครับ เป็นลานตลาดนัดที่มี ของกินของขายหลายนะครับพื้นที่แสดงกว้างนะครับก็คือว่าล่ะครับพื้นที่จอดรถก็ ไล่ทางครับไผมาก่อนจอดก่อนไผมาช้าก็ย่างไกลแหน่จักหน่อยเด้อพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้ครับ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับฝากติดตามช่องขวัญเชียงคุณน้ำเพลิน Official นำเด้อพี่น้อง บ๊ายบายครับ